เป็นอะไรกัน บอกให้เข้ามาพราว จะได้งานไหมคะไพ่บอกว่าต้องมีเส้นมีสายมีพวกถึงจะได้งานชื่ออะไร แต้ว ปีเต่าปีนี้จะสอบนักเรียน10ได้ไหมดูแค่นี้อ่ะสอบได้นะผ่านนะ3 วันนี้นะ เจี๊ยบ จะไปสมัครงานพรุ่งนี้จะได้ไหมไพ่ดี เจ้าจงไปสมัครซะเจี๊ยบ นะ เอาเข้ามากันเพียงคนละ 9,999 แชร์ เตา เตรียมตัวให้ดีแล้วไปสอบ เตรียมตัวให้ดีอ่านให้เยอะ ฟิตร่างกายให้ดี เดี๋ยวตอนถอดกางเกงหรือกางเกงในอะเหนื่อย วิ่งกระจุยเลยสี่เท่าไหร่วะสี่สนามฟุตบอลน่ะ12หรือ15 นาทีเนี่ย โอ้โหเหนื่อยแวว หวยลาวถูกไหมไพ่บอกมีเจ้ามีโอกาสถูกแวว หญิง จะมีโชคลาวไหมไพ่บอกไม่มี เหมียว คืนนี้ที่เราเขาจะมาหาเราไหมไพ่